มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เราจะชวนทุกท่านไปชมบ้านที่สร้างเอง ใช้ชีวิตติดดินของซุปเปอร์สตาร์หนุ่มหล่อขวัญใจคนไทย อย่างคุณบี้สุกฤษฎิ์นั่นเองค่ะ สำหรับคุณบี้สุกฤษฎิ์เข้าสู่วงการบันเทิงจากการประกวดร้องเพลงในรายการ The Star ค้นฟ้าคว้าดาว ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง มีชื่อเสียงจากผลงานเพลง I Need Somebody และยังมีทั้งผลงานละครเวที ซิทคอม ภาพยนตร์ ละครโทรทัศน์อีกมากมาย เช่นละครเรื่อง รอยอดีตแห่งรัก หัวใจศิลา ภาพยนตร์เรื่อง คิดถึงวิทยา เป็นต้น ที่สำคัญได้รับรางวัลขวัญใจมหาชน 5 ปีซ้อนจาก Nine Entertain Award นอกจากความเท่และเสน่ห์บนเวทีแล้ว วันนี้เราจะชวนทุกท่านไปชมอีกมุมของเขา เป็นการใช้ชีวิตติดดินสุดเรียบง่าย สร้างบ้านด้วยตัวเอง จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปชมกันเลยค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้ของเขาเป็นบ้านดินที่ถึงแม้จะไม่หรูหราสมฐานะซุปเปอร์สตาร์แต่ก็เป็นบ้านดินที่สามารถอยู่ได้และสร้างเองกับมือ เป็นการใช้ชีวิตพอเพียง กินอยู่แบบติดดิน ทำกับข้าวอย่างไข่เจียว สะท้อนให้เห็นอีกมุมสุดเรียบง่ายของเขา โดยมีข้อความว่า ผมได้มาเรียนรู้การพึ่งพาตัวเอง ใช้ชีวิตพอเพียง แค่ปัจจัยสี่ก็เพียงพอ วันนี้ขอเสนอบ้านดิน บ้านดินไม่หรูหรา ไม่อลังการ ไม่เลิศหรู แต่นอนหลับสบายได้เหมือนกัน ไม่ต้องห่วงโซฟาขาด ไม่ต้องห่วงโคมไฟแตก ไม่ต้องห่วงว่าของแพงๆในบ้านจะพัง เพราะไม่มีของให้ห่วง ไม่มีห่วง หมดห่วง ก็หลับสบาย เมื่อวานเป็นเรื่องของที่อยู่อาศัย วันนี้ขอเสนออาหารและยารักษาโรค ข้าวปลาอาหารที่นี่ผลิตได้เองในชุมชน จึงมั่นใจว่าปลอดสารพิษ หรืออันตรายจากการตัดแต่งพันธุกรรม โอกาสที่จะป่วยก็น้อยลง จนแทบจะไม่ต้องใช้ยารักษาโรค สำคัญที่สุดคือสุขภาพ สุขภาพกายดี สุขภาพใจก็ย่อมดี และมีเวลาอยู่กับครอบครัว โดยไม่มีใครเอ่ยคำว่าเงิน เหลืออีกข้อในปัจจัย 4 เครื่องนุ่งห่ม คนในชุมชนนี้แต่งตัวตามความเหมาะสม ตามสภาพอากาศ ตามสภาพภูมิประเทศ ตามสภาพของงานที่ทำ และตามสภาพความสุขของใจเรา ไม่ใช่ตามสภาพความสุขของใจคนอื่นที่กำลังมองดูเรา นอกจากนี้ยังเคยเปิดใจผ่านวันบันเทิงว่า เขาค้นหาความสุขของตนเอง นอกจากเป็นซุปตาร์ คือวันเสาร์อาทิตย์อยู่วัด และจันทร์ถึงศุกร์แบ่งเวลาทำงานกลับบ้านที่เชียงใหม่ นอนเล่นและออกกำลังกาย ส่วนคนที่บอกว่ารวยแล้วอยู่วัดได้ ยอมรับเป็นเรื่องจริง และไม่รู้จะเถียงยังไง ซึ่งสัจธรรมของความเป็นซุปตาร์ล้วนมาจากความไม่แน่นอน อีกทั้งทุกอย่างเกิดขึ้นในโลกนี้คือความไม่แน่นอน อย่างบางเพลงทุ่มเทแทบตายกลับไม่ดัง แต่บางเพลงทำแบบรีบๆกลับดัง โดยสาเหตุที่ไม่เหลิงกับความเป็นซุปตาร์ เนื่องจากการเหลิงไม่มีประโยชน์สำหรับเขา และอาจทำให้คนรอบข้างไม่ชอบหน้าเขาได้ แต่บางคนความเหลิงอาจจะเป็นความสุขของเขา ซึ่งเราไม่ว่ากัน แต่อันนี้ไม่ใช่ความสุขของเราเท่านั้นเอง ส่วนเรื่องการสร้างครอบครัว มีเมียมีลูกนั้น เขาไม่ได้นึกถึงเรื่องนี้เลย และไม่ได้อยากมีครอบครัว แม้ว่าตอนที่มีแฟนอาจจะนึกถึงบ้าง ซึ่งทุกครั้งที่มีความรักเป็นเรื่องปกติของผู้หญิงที่อยากจะแต่งงานและมีลูก จึงไม่อยากเห็นแก่ตัว เพราะการมีครอบครัว บางครั้งมันไม่ใช่ความสุขของเราแต่แรก ไม่อยากแต่งงาน ไม่อยากมีลูก อยู่คนเดียวได้ไม่เหงา เป็นอิสระดี ถ้าแก่แล้วก็ไปอยู่บ้านพักคนชรา แต่ที่เคยบอกไว้ว่า ในโลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอน อนาคตอาจจะมีบุพเพสันนิวาสหรือเนื้อคู่ก็ได้ พร้อมพูดติดตลกว่า อย่ามาเลย สำหรับเป้าหมายในชีวิต ไม่ได้อยากบวช แต่อยากอยู่คนเดียว เพื่อตอบแทนพระคุณของพ่อแม่ผู้ให้โอกาสในการทำงาน เรียกว่าเป็นบ้านดินสุดเรียบง่ายของซุปเปอร์สตาร์ชื่อดัง แถมยังไม่ยึดติดกับชื่อเสียง รู้จักปล่อยวาง ใช้ชีวิตพอเพียง เป็นอีกหนึ่งคนดังที่หลายคนเอาเป็นแบบอย่างได้เลยทีเดียวค่ะ
ในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ